โชค
พุทธะเปิดโชค
ธัมโมเปิดลาภ
ธัมโมเปิดลาภ
สังโฆเปิดบุญวาสนา
สังโฆเปิดบุญวาสนา
เปิดชะตา
เปิดชะตา
เปิดชีวิต
เปิดชีวิต
ลิขิตใหม่
ลิขิตใหม่
พุทโธตั้งธาตุ
พุทโธตั้งธาตุ
ธัมโมตั้งขันธ์
ธัมโมตั้งขันธ์
สังโฆตั้งจิตตั้งใจ
สังโฆตั้งจิตตั้งใจ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ขับไล่เสนียดและจันไร
ขับไล่เสนียดและจันไร
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
เคาะเข็นเวรภัย
เคราะห์เข็ญเวรภัย
เคราะห์โศกกรรมร้าย
เคราะห์โศกกรรมร้าย
ภัยพานใดๆจงหายสิ้นไป
ภัยพานใดๆจงหายสิ้นไป
ด้วยนะโมพุทธายะ
ด้วยนะโมพุทธายะ
เอาทำสมาธิเด้อ นะโมพุทธายะนะมะพะทาจะปะกัสสะนะมะมะนานาอานานาอุนานะโมพุทธายะมะพะทานาภะกะจัสสะมะนานะมะมะอะอะมะมะอุอุมะ นะโมพุทธายะพะทานะมะจัสสะภะกะอานานาอะอะมะมะอะอะอุอุอะนะโมพุทธายะทนะมะพะจัสสะกะพะอุนานะอุอุมะมะอุอุอะอะอุ นะโมพุทธายะนะมะพะทาจะปะกัสสะนะมะมะนานะอะอานานะอุอุนะนะโมพุทธายะมะพะทนาภะกะจัสสะมะนะนะมะมะอะอะมะมะอุอุมะนะโมพุทธายะ พะทานะมะจัสสะภะกะอานานะอะอะมะมะอะอะอุอุอะนะโมพุทธายะทนะมะพะจัสสะกะพะอุนานะอุอุมะมะอุอุอะอะอุนะโมพุทธายะนะมะพะทาจะภะกัสสะนะมะมะนานะอะอานานะอุอุนะนะโมพุทธายะมะพะทนะภะกะจัสสะมะนะนะมะมะอะอะมะมะอุอุมะนะโมพุทธายะพะทานะมะจัสสะภะกะอุนานะอุอุมะมะอุอุอะอะอุนะโมพุทธายะ ธนะมะพะจัสสะกะพะอะนะนะอะอะมะมะอะอะอุอุอะอนันจกวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาบารมีภวันตุเมอนันจกวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆัง มหาปุญญังมหาบารมีภวันตุเมโอมนัญจกวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆัง